สวัสดีครับ ขอเข้าช่องสู่น้องแทนคุณนะครับ วันนี้น้องแทนคุณจะมีของวิเศษให้ด้วย ใครเคยเห็นไอ้นี่บ้าง มันคืออะไรนะครับทุกคน คือครายเบบี้ของจริงเลย จริงแต่กล่องพี่ประดิษฐ์เอง แต่ตัวข้างในเป็นตัวอะไรของจริงของแท้ นี่ พี่ได้ตัวนี้ ตัวที่เท่าไหร่นะ ดูก่อน ว่าจะเป็นตัวที่ เป็น อุ้ยพี่ได้ตัวที่ 5อุ้ยมัน เฮ้ย ดีใจมากทุกคนได้ตัวที่ 5 น่ารักมาก นี่ใครอยากได้ครับ ใครอยากได้กดไลค์มาได้เลย ทุกคน ซิกซิก คือว่าคือชิงจะเป็นที่เด็ดที่ อ่ะ นี่น้องครายเบบี้โคตรน่ารักเลยทุกคน เฮ้ย น่ารักมาก มันตั้งไม่ได้เลย ไอ ต่อไปจะเป็นน้องเบอร์รี่ทรีทุกคน มันจะมีพวก มี กบ กระต่าย ไก่ หมาจิ้งจอก คาปิบาร่า หมีแพนด้า แมว เสือ อันนี้พวก super secret จะเป็นประมาณมังกร สีแดง สีแดงแล้วก็สีฟ้า อันนี้ก็เป็นจะมาองค์ชายกบสีทองทุกคน สีเหลือง อันนี้ไม่ใช่นะครับทุกคน ทุกคนอย่างงงนะ มาแกะอันนี้กัน ทุกคนอยากได้ตัวไหน คอมเมนต์มาได้ที่ช่องน้องแทนคุณเลย โอเคนะ ทุกคน หลายคนนะอาจจะมีก็ได้ แต่พี่มีตัวกล่องเดียวเอง มาแกะกัน แกะแล้ว อุ้ยสัมผัส อุ้ยกล่องครายเบบี้ล้ม สัมผัส ทุกคนสัมผัส สัมผัส เฮ้ย เหมือนมีหู หูเบนๆใหญ่ๆ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด หู สั้นๆ แล้วก็แหลมๆ แต่เป็นตัวอะไรอะ จิ้งจอกหรือเปล่า ทุกคนลองเดาดูสิ 9 8 7 6 5มีคนทายถูกแล้ว คือ คือ หมาจิ้งจอกนี่เองนะ ทุกมีคนทายถูกด้วย นี่แต่ตาร้องไห้นะครับทุกคนใครชอบตัวนี้คอมเมนต์มาได้เลย ไม่มีแล้ว การ์ดอยู่นี่ทุกคนน่ารักมาก น่ารักทุกคน น่ารักมาก เอาคายเบบี้ออกมันเอ้ย อีกแล้ว ทุกคน มันบังกล้องหรือเปล่า นะ จิจก เว้ ฮ่าแกล้งแฮะไม่ต้อง เว้ยอีกแล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ วางไว้ตรงนี้ก่อน กล่อง super secret ยังไม่ออกคุณ ต่อไปทุกคนทายดูดิว่าพี่จะมีกล่องอะไรอีก มีคนทายถูก ใน1 วินาทีเลย คือชเวลนักสัตว์นั่นเอง ทุกคนนี่ไงชเวล ทุกคนอยากได้ตัวไหน นี่พี่ไม่รู้จักเหมือนกันมันมีตัวอะไรบ้าง พี่อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ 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 ตัวนี้ตัวนี้ แต่ยายผมอะสุ่มได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ปีมังกรนั่นเอง แต่น้องผมก็สุ่มได้ตัวนี้ไม่รู้ผมจะได้ตัวไหนผมไม่ได้สุ่มเลย แข่งกัน แกะกัน แต่ได้แล้ว ซองมันเป็นอะไร เฮ้ย เฮ้ย ปีเกิดพี่เลย ทะลุด้านหลังไม่ได้ไงทุกคน โห เฮ้ย เฮ้ย ไม่ออก ไม่ออกคนมันไม่ออก ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอืดอืดอืด โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวอะไรอ่ะคนูเปล่า เฮ้ย ไอ้ นี่ได้เธอดูจริงด้วยฮัลโหล ราศีพี่เลย ราศีคุณ อันนี้จริงๆพี่สั่งจากป๊อปมา เดี๋ยวปัตเตอร์แบร์ก็มาอีกเดี๋ยวพี่ก็ค่อยมาไลฟ์ครั้งหน้าครับจะมีน้องเบบี้ทรีกับครายเบบี้แล้วก็อันนี้มาเหมือนเดิมนะครับ Goodbye จุ๊บจุ๊บ สำหรับคลิปนี้ลาจากน้องช่องแทนคุณไปก่อนนะครับ